นิสัยของคนเกิดวันที่ ยี่สิบสาม คนเกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตนเองคือความมั่นใจ สำหรับคนเกิดวันที่ ยี่สิบสาม มีลักษณะที่คนมักจะมองดูอยู่ห่างๆด้วยความระแวดระวัง หรือรู้สึกเกรงกลัว เพราะว่าคนวันนี้เป็นคนที่มีบุคลิกภาพสง่า ดูมั่นคง และมักจะแสดงออกให้คนอื่นได้เห็นอย่างชัดเจนว่า เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม แม้ว่าจะไม่อยู่ในตำแหน่งการงานที่มีอำนาจ แต่ก็ดูมีอำนาจ และอาจจะได้ก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่มีอำนาจได้จริงๆ คนที่เกิดวันนี้ใครๆจึงเห็นว่า คนเกิดวันนี้มีความไว้ตัว และความดื้อรั้น ซึ่งนั่นก็เป็นการมองจากนิสัยที่ถูกต้องเพียงด้านเดียว แต่นิสัยในอีกด้านหนึ่งนั้น คนที่เกิดวันนี้เป็นคนเข้าใจและซาบซึ้งในบทกวี ดนตรี ศิลปะ และเรื่องปรัชญา และเขายังดูมีความอ่อนโยนต่อธรรมชาติเป็นอย่างยิ่ง คุณที่จะเป็นมิตรกับคนที่เกิดวันนี้ จึงควรเป็นคนที่รอบรู้ในเรื่องศิลปะวิทยาการแขนงเหล่านี้ และควรเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตกับเขาอย่างเป็นผู้มีรสนิยมด้วย คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม พร้อมที่จะตกหลุมรักใครได้โดยง่ายกับคนที่มีลักษณะนิสัย และมีรสนิยมตรงกัน แต่ว่าถ้าเกิดขัดแย้งกันแม้จะนิดเดียวแล้วก็ เขาจะปล่อยคนที่เคยรักไว้อย่างไม่แยแสได้เช่นกัน ส่วนเรื่องชีวิตของคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม เป็นชีวิตที่มีเรื่องของการทำงานเป็นส่วนสำคัญ เขาต้องการทำงานและสามารถทำได้อย่างอิสระ ต้องการโอกาสเพื่อจะแสดงความสามารถของตนเอง และถ้ามีใครสักคนเข้าไปปิดกั้นโอกาส เพื่อไม่ให้เขาแสดงความสามารถ หรือไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการ แม้ว่าคนที่ไปขัดขวางจะรักใคร่กันเพียงใด คนคนนั้นอาจเป็นศัตรูคู่ปรปักษ์กันได้ทันทีเลยทีเดียว แม้แต่คนที่เป็นภรรยาหรือจะเป็นสามีก็ตาม คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม เป็นคนที่มีโลกทัศน์กว้างไกล และพอใจที่จะเลือกคบคนที่มีโลกทัศน์กว้างด้วยเช่นกัน คนเกิดวันนี้จะเป็นนักธุรกิจหรือนักบริหารที่เก่งและไม่ยอมให้ใครมาชี้นำ ไม่ยอมให้สิ่งแวดล้อมต่างๆที่เข้ามาทำให้ตัวเขาหวั่นไหวได้ เขาจะไม่เปลี่ยนหลักการโดยที่ไม่มีเหตุผล ซึ่งจะเปลี่ยนหลักการได้ทันที ต่อเมื่อมีเหตุผลถูกต้องและชัดเจน เมื่อเขาได้ทำงาน ในใจก็จะมุ่งอยู่กับหลักการนั้น เพื่อให้งานออกมาบรรลุผล คนเกิดวันที่ ยี่สิบสาม มีความสามารถในเรื่องการติดต่อกับคนอื่นๆ ทุกชนชั้นให้ประสบความสำเร็จได้ แต่อย่างไรก็ตาม คนที่เกิดในวันนี้จะมีจุดอ่อนอยู่ตรงที่ สามารถเปลี่ยนอารมณ์ตัวเอง เป็นแบบคนใจหินขึ้นมาได้ง่ายๆ เมื่อเขาเกิดไม่พอใจขึ้นมา